ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีงานโชว์ตัวโตโยต้าศรีสะเกษวันพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับ ล่าสุดก็มี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เข้ามาคอมเมนต์บนช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับ เรียกได้ว่าอุ้มอิ้มก็ได้ข่าวมาจากแฟนคลับนี่เลยครับทุกคนเนาะที่เอามาเล่าต่อที่มาบอกต่อกัน เราคุยกันภาษาแฟนคลับนะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้งานโชว์ตัวเข้าแล้วนะครับ เรียกได้ว่านะใครก็อยากได้น้องไปร่วมงานครับทุกคนซึ่งสามารถดึงดูดคนเข้ามาได้ นี่คือเหตุผลหลักเลยที่แบรนด์ต่างๆ ที่ใครก็ตามอยากจ้างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับบอสโจไปเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าน้องเป็นแม่เหล็กชั้นดีเลยครับทุกคนที่สามารถดึงดูดนะครับ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปชมได้ แล้วก็เข้าไปเลือกดูนะครับ สินค้าในโชว์รูมของเขาได้ครับทุกคนนี่แหละคือปัจจัยหลัก แล้วก็คือหลักๆเลยนะครับ ดีใจกับน้องจริงๆ ซึ่งเห็นหลายคนบอกว่าน้องรับหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ เป็นหนึ่งชั่วโมงเนาะคิดว่าหนึ่งชั่วโมงนั้นน่ะคุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับคนที่จ้างน้องต้องบอกได้ว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งจะดังไปไหนจะโอ้โหดังทะลุเพดานแล้วนะครับพี่อิ่มข่าวกระแสก็คือนะติดตามเรื่องราวของน้องตลอด แล้วก็ต้องบอกได้ว่าโอ้โหดีใจกับน้องนะครับ ดีใจกับบอสโจ ดีใจกับแม่หน่อย ดีใจกับพ่อเอกนะครับ ที่ได้เพชรเม็ดงามเนาะอันนี้คือเกินเพชรไปแล้วอุ๋งอิ๋งอ่ะเป็นเป็นอะไรไปแล้วอ่ะทุกคนอ่าบอกคำนิยามพี่อุ้มอิ่มหน่อยนะครับต้องบอกว่าน้องเนี่ยเกินคำว่าเพชรเม็ดงามไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นมากกว่าดาราเนาะทุกคน ซึ่งอิ่มข่าวกระแสได้ทำไปหลายคลิปแล้วว่าน้องเนี่ยเป็นมากกว่าดาราอีกนะครับ ดังกว่าดาราบางคนอีก งานเยอะกว่าดาราบางคนอีก อันนี้เราไม่อยากเอามาเปรียบเทียบ แต่ว่าหลายคนเรียกน้องว่าเป็นหมอลำดารา ซึ่งอุ้มคิดว่ามันเกินคำนั้นไปแล้วอะนะครับ มันเกินคำว่าหมอลำดาราไปแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พี่อุ้มจะเรียกน้องว่ายังไงดีนะครับ ดีใจกับน้องแล้วก็ดีใจกับบอสโจนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกได้ว่างานโชว์ตัวแบบนี้คิดว่ามาเรื่อยๆแน่นอนนะครับสำหรับงานโชว์ตัวโชว์รูมอะไรต่างๆ ซึ่งพี่อิ่มข่าวกระแสจะเล่าให้ฟังครับทุกคน อุ้มอิ่มเนาะเคยทำงานเป็นช่างถ่ายรูปนะครับ แล้วก็วันนั้นน่ะโชว์รูมโตโยต้าได้เชิญคุณกระแตอาสยามมา แล้วก็คุณกระต่ายมาครับทุกคนแล้วอิ่มแบบโอ้โหปลื้มมากๆ ตอนนั้นยังเด็กอยู่นะครับ ตอนนั้นอายุ ยี่สิบ นิดๆนะครับ ตอนนั้นอะ คือเรารู้สึกว่าโอ้โหศิลปินที่โดนจ้างมาโชว์รูมขนาดนี้คือยิ่งใหญ่มากๆ และตอนนี้ก็ยังยิ่งใหญ่อยู่ครับทุกคนเนาะตอนนั้นกระแตกระต่ายดังมากๆช่วงนั้นเพลงเมรีกำลังดังนะครับและยุคนี้คือเป็นยุคอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ เป็นยุคของอุ๋งอิ๋งแล้วที่แบบต้องไปงานโตโยต้าต้องไปงานโชว์รูมต่างๆครับทุกคนเนาะต้องเป็นยุคน้องแล้วแล้วก็ดีใจกับน้องมากจริงๆนะครับ นะปลื้มใจครับมีข่าวสารแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆเลยแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับส่งข่าวให้พี่อุ้มอิ้มตลอดก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหอุ้มอิ้มก็ได้ข่าวจาก เอฟ ซี นี้แหละครับแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าวันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะถ้าจำไม่ผิดพฤศจิกายนเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับน้องโชว์ตัวชั่วโมงเดียวนะครับซุปตาของจริงครับทุกคนนี่แหละ นะมันถึงมันถึงเวลาแล้วที่น้องจะได้รับงานพวกนี้นะครับด้วยความดังด้วยความปังด้วยอะไรหลายๆอย่างครับทุกคนนะ นี่แหละความดีที่อุ๋งอิ๋งทำมานะครับขอให้น้องได้งานที่แบบ สบายขึ้นนะนะทุกคนสบายขึ้นแล้วก็มีเงิน เพิ่มขึ้นนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ดีใจกับน้องซึ่งอย่างที่รู้ๆกันว่าอุ๋งอิ๋งอยู่ในจุดไหนมานะครับน้องนอนข้างคอกวัวคอกควายมา น้อง ร้องเพลงรับจ้างตามตลาดนัดมา แล้วพอเราเห็นศิลปินที่เราเชียร์ประสบความสำเร็จนะครับเราก็ดีใจนะสิครับทุกคนเนาะดีใจเนาะ ดีใจไหมครับเนาะ ก็แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งน่ารักมากจริงๆคอย support นะครับในช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสตลอด ไม่ว่าจะลงคลิปไหนไปนะครับคนก็เข้ามาดูก็เข้ามาชมนะครับน่ารักมากจริงๆแล้วก็นะครับสำหรับ ข่าวนี้ต้องบอกได้ว่าน่าจะเป็นวงในนะที่มาคอมเมนต์เนี่ยใช่ไหมต้องเป็น เอฟ ซี วงในแน่นอนนะครับ ที่มาคอมเมนต์ช่องพิมพ์อิมแล้วก็แล้วก็มาเล่าเลยนี่แล้วก็มาเล่ามาบอกกล่าวทุกคนเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าดีใจนะครับดีใจแล้วก็ คิดว่านะครับไม่เฉพาะแค่งานโตโยต้าหรอกที่จะเชิญน้องไปนะครับคิดว่าต้องมีหลาย งานแน่นอนครับทุกคนเนาะที่เตรียมตัวที่จะเชิญน้องไปแล้วคิดว่าตอนนี้ได้มีการติดต่อทางด้านบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาค่อนข้างเยอะแล้วแหละคิดว่านะแล้วก็น่าจะเผยออกมาเรื่อยๆเราคิดว่าคิวงานแน่นแล้วแหละนะครับ นะก็ดีใจกับน้องมากมายจริงๆนะครับ วันนี้แฟนคลับ เอฟ ซี อ่าใครที่อยู่ชัยภูมิเนาะก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจน้องได้นะครับวันนี้น้องอยู่ชัยภูมิแล้วก็พรุ่งนี้มาโคราชพรุ่งนี้พี่อุ้มอิ้มว่าจะไปหาน้องนะครับแต่ว่าอาจจะไปเอามาลัยไปให้แล้วก็ กลับนะครับทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ ไปกรุงเทพแล้วก็เดินทางกลับมาน่าจะเป็นเวลาที่น้องกำลังขึ้นพอดีนะครับแล้วเราก็จะเอามาลัยไปให้น้องครับทุกคนสำหรับพรุ่งนี้ นะครับ ดีใจกับอุ๋งอิ๋งนะครับ ดีใจมากมายจริงๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนภูมิใจเนาะภูมิใจมากมายจริงๆครับ แล้วก็ จากที่อิมพูดนี่แหละ คิดว่านักข่าวนะครับสำนักงานต่างๆก็น่าจะเอาไปลงข่าวกันด้วย นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เข้ามาบอกพี่มิมข่าวกระแส นะครับ นะเข้ามาบอกแล้วก็เข้ามา พูดคุยกันนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากมายจริงๆนะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้เนาะทุกคนต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเดินทางมาไกลแล้วแหละ คือเราดันเราเชียร์น้องเนี่ยมาตั้งแต่ ตอนที่ยังไม่เป็นข่าว ตอนที่สำนักงานข่าวยังไม่เอาไปทำมากมาย ตอนที่อุ๋งอิ๋งยังไม่ได้รับรางวัลเราเชียร์น้องมาตั้งแต่จุดนั้นแล้วนะทุกคนนะตอนนี้คืออุ๋งอิ๋งสื่อให้ความสนใจมากๆแล้ว แล้วก็ น้องเนี่ยระดับประเทศแล้วนะครับ ทุกคนไปไหนก็มีคนรู้จัก ไปไหนก็มีคนมารุมล้อมนะครับ ดีใจกับน้องมากมายจริงๆ แล้วก็ขอให้น้องเนาะคงความน่ารักแบบนี้ไปตลอดนะครับ ขอให้น้องคงความน่ารักน่ารัก แบบนี้ไปตลอดเลย แล้วก็ พี่มิมข่าวกระแสก็จะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับน้องไปแบบนี้แหละครับทุกคนเนาะ เรื่อยๆเลยนะครับ จนนู่นแหละอุ๋งอิ๋งอายุ ยี่สิบสามสิบ เราก็จะอยู่กันแบบนี้เนาะทุกคนสัญญาไหมว่าจะอยู่กันแบบนี้อ่ะยกนิ้วก้อยขึ้นมา <laughs> ยกนิ้วก้อยขึ้นมานะครับ เราสัญญาว่าเราจะอยู่กับอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะ อยู่กันไปแบบเรื่อยๆแบบนี้นะครับ วันนี้อุ้มอิ้มก็มา ในบรรยากาศสบายๆเนาะทุกคน ซึ่งวันนี้โอ้โหธุระเยอะมากนะครับ ไม่ได้อยู่ในสตู แล้วก็พอมีข่าวก็มาพูดคุยกันแบบนี้เลยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ถือว่าเป็นข่าวด่วน on tour ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองด้วย ช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วนี่ โคราชเริ่มหนาวแล้วนะ เริ่มใส่เสื้อแขนยาวแล้ว หลายคนบอกว่าพี่อุ้มข่าวกระแสนะ ถึงหนาวไม่หนาวก็ใส่เสื้อแขนยาว ซึ่งเราติดเสื้อแขนยาวมากๆ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วย เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางสวัสดิภาพนะครับ เดินทางปลอดภัยเนาะ ใช้รถใช้ถนนก็ขอให้ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับสำหรับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขอให้โชคดีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว มีโอกาสมาเจอกันนะครับ